เปิดแล้วกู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 เปิดแล้ว
โอ้แบบ ไอ้ตั้มมึงเห็นคำว่าไอ้นั่นปะตู้ปกติอะตู้นั้นอะของดีไป
เนี่ย
ไม่ตู้สุดท้ายตู้สุดท้ายอะเห็นปะไม่ใช่
เนี่ย
น่ะเออเออนี่ไง
เฮ้ยกูนึกว่ามึงฉลาดมาตลอดเลยปอ กู
มึงเห็นปะโอ้โหนี่มึงดูน้องหุ่นยนต์
นึกว่ามึงฉลาดมาตลอดเลยปอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตั้มนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมากับตู้ตัวของ เดี๋ยวขอพูดก่อนว่าไอ้ตู้ตัวของคลิปบัวใครที่เปิดกาชามันเป็นคลิปที่ว่าน่าจะแมสที่สุดในตัวของคลิปยาวที่ผมเคยทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาสานต่อนะครับจริงๆผมขี้เกียจนะครับแต่เพื่อนผมนะครับบอกว่ามาสักทีเถอะไอ้เหี้ยกูสั่งไปให้ผมเดี๋ยวผมจะแปะหน้าไว้ให้ถ้าเกิดผมเอาไปทำคลิปนะครับก็มีก่อนหน้านี้ให้เปิดที่นะแต่ลืม ลาหมดก่อนนะครับตามนั้นโอเคครับ
มันบิด
ผมไม่ได้บิดครับจะมีตัวของ
พันวันประกันพรุ่ง
<laughs> มึงเนี่ยได้คืบจะเอาศอกอ่ะเราไม่ลีลานะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยแน่นอนครับผมมีเสื้อคลุมเสริมดวงครับไม่เสริมไม่ได้อ่ะแล้วเราลองเปิดแบบไม่มีเสื้อคลุมเสริมดวงก่อนนะครับโอเคไม่พูดมากลีลาแล้วเปิดก่อนเลย10โลฟูกะครับอ่ะแล้วมีตั๋วฟรีอยู่40นะ กูบอกไอ้40เนี้ยได้หมดอ่ะ เฮ้ยเสียงเกมเบาเลยเหรอวะเฮ้ย
กินเมา
player แม่งได้รู้ละ
ลองคิดดูว่ามันเปิดแค่10 โลเนี่ยแล้วแบบออกกันแล้วก็ปิดไลฟ์เนี่ย
<laughs> เฮ้ย คำแรกครับสกูปปี้เฮ้ย สกูป เฮ้ย
Skibidi.
เออ Skibidi สกิป เฮ้ยนั่นมันคนจาก Skibidi Toilet <laughs> โอเคกูแบนคำว่า Skibidi ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเฮ้ย ปิดไลท์ได้แล้วฟูกะเนี่ย
ไม่มีทาง
เดี๋ยวช่วงนี้กูอินอะไรอยู่กูเปิด
สอง
YouTube แป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตั้ม
200 เป็นเพื่อนพี่
เฮ้ย
มา
Skibidi Toilet
คลิปตั้ม
เต้นเต้นเต้นตั้มเต้น
คลิปเลยตั้มคลิปเลย
เต้นเฮียวันที่สาม
หลุด
หลุด
โอ้ มา ยอมโดนขังในโรงเรียนวิทย์มิลเลเนียมนะครับกับตรงคาริน2 คน50นะครับ
เฮ้ย
ทองเหมือนกัน
Skibidi Toilet Toilet เขียนไงวะ TIOLE
นี่คำมีเยอะแยะเฮียใช้คำนี้ คงออกให้มึงอ่ะ ถ้าออกในหาเลย
โอ้ย
Skibidi Toilet
อันนี้ออกจริง มันออกจริง
Skibidi Toilet มึงพูดอะไร
เฮ้ยออกเร็
คำมีเยอะแยะเฮียใช้คำนี้ คงออกให้มึงอ่ะ
วออก
มึงพูดอะไร
เร็วไม่สนุกเลยออกเร็วไม่สนุกเลยอ่ะ เปิดอีก
40อ่ะ50ออกมึงดูถูกเรทกระเจ้าไปแล้ว
อีกตู้
อีกตู้หนึ่งอีกตู้
อีกตู้
แล้วถ้าเกิดว่าฉันได้ใส่เสื้อคลุมนี้
ตู้อีกตู้
ไม่มีใครในโลกนี้ชนะฉันได้ อินเสิร์ตภาพทานอสเอามันนี้เข้านิ้วขึ้นนี้
มันออกจริง
ตอนนี้กูได้มาแล้ว Skibidi Toilet ไอ้เหมือนมีตั๋วฟรีใบนึงเลยวะอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยตั๋วฟรีหนึ่งใบเออ
ปั่นลมๆแรงๆไม่ออกหรอก
อืม
ปอกูกดตู้ปกติไปแล้วปอ
ไม่ออก
เปิดผิดตัวเปล่า
เฮ้ยมึงเงียบๆดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดตู้เฮ้ยถูก
โอเคถูกป่ะ ความผิดไอโชว์
Skibidi อีกรอบดิ
Skibidi
เดี๋ยวพวก
กูได้ โอ้
No!
โน
No!
เฮ้ย เฮ้ยกูเล่นไม่ได้เดี๋ยวกูโดน
นักร้อง
อืมนักร้อง
อย่าง เฮ้ย
มีนไว้มีนไว้
ลงหลังครับ
เอกชัย เป็น เอกชัยแล้วเป็นรูปน้ำโบ๊ทขึ้นไอ้มาแล้ว
เหี้ย
เอกชัย ไอ้เหี้ยแล้วตอนกูตายกูจะใส่เป็นรูปน้ำโบ๊ท
มาดิ เอกชัย เอกชัย
หลุด และบิดสูตรเลย
เหี้ยเอกชัย
ยังไม่ลองสูตรคนจาก Skibidi Toilet เลย กูว่าหมวกถูกแล้ว อันนี้ก็เป็นโถส้วมเฮ้ย เอาไม่ว่าโถส้วมไม่150
เฮ้ย
ออกออก
คนจากโถส้วม
เฮ้ย
เรานี่ออก
ถ้าทำไม่ออกอีกไอ้เหี้ยรอบหน้ากูลำโพงแมนละ
เราโวกแวนี่
คนจาก Skibidi Toilet
50
150 วะ
โอ้ มาขนาดนี้แล้วหมดแม็กเลยตั้ม
150
เปิดอะไรอ่ะทีเนี้ย
อีกตัวหนึ่งชุดดำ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 
เฮ้ยยู น้องนี่ใครวะได้รับอาคาริเหรอ
แมนต่อเลย
ลำโพงแมน
กูไม่เข้าใจว่าไอ้พวกที่นับถืออะไรนิ่มๆแบบนี้ทำไมมันดวงดีจังวะ
ไม่ออก
เนี่ย
เฮ้ยเงียบๆดีคนจาก Skibidi Toilet
เฮ้ย
ไหม รายการโหนกระหน่วงอะ
เชื่อดิ
ไอ้กวาดเก้าอี้กวาดเก้าอี้ไม่ได้ หมดแล้ว
ธรรมดามันออกทุกรอบอยู่นะ
ผมคือเพอร์ซิอุสดูนะเหรียญสองเหรียญนะ และเมื่อมันขนานกัน ธาตุไฟผมจะแตก ขนานกันแล้วขนานกันแล้ว ขนานกันแล้ว
ไม่
กลัวพญานาคก็ได้
อ๋อไอ้ร่างทรงเชียร์นั่นน่ะเหรอ
กลัวพญานาคเสร็จแล้ว พญานาคกูไม่สมส่วน
โอ้
เรียบร้อยอาคาลิ
เฮ้ยเขาของจริงเห็นแล้ว
ครับผมสุดท้ายเราก็ต้องเลือกอาคาลิกันอยู่ดีนะครับ
แรก
เฮ้ยแต่อาคาลิเก่งเหรอวะ
เน้นมีทุกตัว
โอ้ โอ้ เนี่ยครับผมสุ่มอาคาลิออกภายใน1โลนะครับตัวนี้เก่งไหมครับ ไหนในห้องไหนนะในห้องบัวใครไว้ที่มึงคุยกันก่อนนะเนี่ย
กี่โมง
ไอ้บ่าวไหนวะ
อะไรอ่ะคุยอะไรกัน
ไหนคนที่อวดในห้องบัวใครคนไหนนะที่มันบอกห้องอวดกาชาปะ
ห้องออกอาชา10 โลฟูกาออกแบนมันดิ
ไหนวะเนี่ยในดิสอะ ดิสคอร์ดถามมาโวอะ ไหนว่าห้องอวดกาชาให้กูไม่เห็นห้องตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยกูไม่เห็นจริงนะเนี่ย
ลงมาหน่อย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 
ข้างล่างว่ะ
ลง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 มา
เออเลื่อนลงมา
เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้บ่าวเนี่ย10 โลกะ10 โลฟูเก่าอะ มึงเล็งมันไว้นะมึงเล็งมันไว้นะ
มึงอย่าไปเล็งอย่าไปเล็งข้างบนก็พอละ
โอเคโอเค
ข้างบนเป็นแต่ชื่อกู
โอเคครับสำหรับอันนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอปิดไปแบบ เพลงอะไรนะที่มึงจะให้กูเต้นอ่ะ พาคุณที่สาม
<laughs>